สวัสดีครับ FC แขกดอยทุกคนพบกับผมหนานเก่งคนเก่า บ่แม่นคนเฒ่าบ่แม่นขี้เหล้า กันยากับข้าวล้ำแต่แต่
เจ้า
วันนี้นะเรามีเมนูมาแนะนำครับผมผัดมะระเห็ดหอมครับผมเดี๋ยวเราไปทำกันในบ้านนะครับ
ขั้นตอนแรกเราจะมา หั่นมะระก่อน อันนี้เป็นมะระจีนเนาะ ควานเอาเม็ดออกให้หมดเลย หั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วกัน บางคนก็ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนเวลาเขากินกับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ทุบกระเทียมนะฮะ ใส่ตามความชอบนะฮะ ทอดเห็ดหอมนะฮะ ห่อมะระ มาทอดครับผม ก็เวลาทอดนะฮะประมาณนี้นะฮะ โอเคยังแม่
ได้โอเคละ
โอเคนะฮะได้แล้วนะครับประมาณนี้เลย ใส่พริกกับกระเทียมลงไปก่อน แล้วก็หมู ก็ใส่มะระ แล้วก็เห็ดหอมนะครับ ปรุงรสด้วย น้ำมันหอย ก็ซีอิ๊วขาว ก็ น้ำตาล 2 ช้อนชาประมาณนี้นะฮะ น้ำเห็ดหอมนะครับที่เราแช่เห็ดหอมไว้นะฮะ คือเห็ดหอมนี่เราใช้มันเป็นเห็ดหอมแห้งเราต้องแช่น้ำก่อนผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้
ให้มะระมันฉ่ำ
มะระมันฉ่ำก็คือเข้าเนื้อ เติมน้ำลงไปหน่อยนะครับ น้ำเปล่า นะครับน่าจะสุกเรียบร้อยแล้วนะครับผมปิดแก๊สครับผม ตักเสิร์ฟครับ
เมนูนี้ครับ ผัดมะระเห็ดหอมใส่หมูนะครับเมนูนี้จริงๆแล้วนะครับเป็นเมนูแบบจีนๆนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผัดช่วงกินเจนะครับก็คือจะไม่มีเนื้อหมูนะครับจะเป็นผัดแบบผัดเจเลยครับมันจะมีมะระกับเห็ดหอมนะฮะซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ ลองชิมก่อน ถ้าทำไม่เป็นเนี่ย มันจะขมแต่ มะระกรอบนอกนุ่มใน ลองเอาไปทำกินกันดูนะครับผมเมนูนี้นะครับ มะระผัดเห็ดหอมใส่หมูนะครับผมอร่อยมากนะครับเป็นอาหารแบบอาหารแบบจีนๆนะครับใส่พริกลงไปทำให้รสชาติของอาหารนั้น ไม่เลี่ยนนะครับ ถูกปากอย่างแน่นอนครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ชอบการทำอาหารแบบสไตล์นะครับ ของเจ๊เง็กนะครับ ก็ช่วยกันกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็เจ๊เง็กด้วยนะครับผม บ่แม่นคนเฒ่า บ่แม่นขี้เหล้า ไปยังก็เข้า ล้ำแต๊ๆ เจ้า แต่วันนี้คนเฒ่ามาทำกับข้าวให้เรากินนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ